หรือคะน้าหมูสามชั้น พอเจียวกระเทียมไม่หอมก็จะเอาหมูลงผัดเลยค่ะ พอหมูเปลี่ยนสีได้ที่แล้วก็จะปรุงรสค่ะ ก็จะมีรสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทราย เต้าเจี้ยว แห้งไฟเราก็จะเติมน้ำ ใส่ส่วนที่แข็งคือลำต้นของคะน้าลงไปค่ะ ส่วนนี้ต้องผัดก่อนนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยใบส่วนของใบค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ เราไม่ใส่เยอะนะคะ